I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ จะมาทำการสุ่มนะ ก็อย่างว่าคือก็แบบไม่มีคิดจะลงไงผมก็ว่าจะมาสุ่มนิดๆนิดๆหน่อยๆน้อยๆนิดๆดีกว่านะ เดี๋ยวผมดูช่องก่อนโอ้โหช่องผมสุ่มได้สบายอ่ะคือสุ่มยันหมดตัวเลยยังได้อ่ะคือคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะสุ่มประมาณสัก 4-5 พันนะอาจจะเหลือไว้พันนึงเอาไว้ลงห้องลีกเพชรมั่งไง เพราะยังไงผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อยู่แล้วแต่ผมก็อยากสุ่มไง เพราะอีเวนต์มันนานน่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเงารีมันมันได้โคตรง่ายเลยผมบอกเลย คือเนี่ยเฮ้ยเงาของหมาป่าพูดผิดคือตอนนี้คือเราต้องแค่ลุ้นหาเงารีมัสอย่างเดียว คืออย่างอื่นผมไม่เคยสนใจเลยนะครับคือเราแค่เปิดอะคือเพจผมมีจาก 6,000 น่ะโอ้โหดูเงาหมาป่าทีเล่าปะโถ โคตรชัดอะ แค่นี้ก็แบบมงบอกเลยครับว่าจะได้ไม่ได้อะ คือถ้าสัก 4,000 แล้วแบบเงามันไม่โผล่มามันก็ต้องหยุดนะ แต่ผมอาจจะเอาไปรวมดิหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้ว เหมือนได้เป็น F บวกที่ไม่น่ามาผมบอกเลยวะ คือมันน่าจะทำ F บวกไอ้ตรงนั้นยากๆกว่านี้หน่อยนะครับ คือแบบหาโคตรยากอ่ะอันนี้แบบหาง่ายเกินอ่ะ โอ้โห แค่นี้ก็เผลอๆผมก็ล่อไปเท่าไหร่แล้วนะเนี่ยแค่นี้ก็ครบไปเท่าไหร่แล้ว 2,000 เพชรแล้วครับ คิดเอา จะสุ่มไม่สุ่มก็คิดเอา โอเคพอก่อนแม่งเกินไป โอเคแล้วผมขอไปรับ เอ้าไม่ใช่เหรอ อ๋อมันให้ออโต้ด้วยไม่ให้กดรับด้วยเย็ดเค ก็มาสิวะ <laughs> ก็มาสิวะนี่นะครับเงาหมาป่ากับเงารีมัส นี่ชัดเจนไหมล่ะหมาป่า คือผมไม่อยากสุ่มแล้วผมบอกจริงเลย <laughs> โอ้โหคือไอเนี่ยคืออันนี้มันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากเลยนะไอหินรีมัสอะคือตามจริงมันไม่ควรที่จะมีด้วยซ้ำเลยนะความคิดผมอะคือต่อให้มันมีอะคือมันไร้ประโยชน์มากเลยอะสำหรับหินตรงนี้นะครับ ไอหินรีมัสอะไรเนี่ย แม่งโคตรไร้ประโยชน์อะ มันมีดีแค่อย่างเดียวก็คือมันสามารถเอาไปรวมได้ไง แต่คือประเด็นอะคือมันเอาไปแลกคือมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วคือ อันนี้อุ้ย29 บาทเองนะแม่งถือว่าถูกค่อนข้างที่จะถูกเลยคือดูดิ คือเนี่ยคือมันไม่ต้องหาแล้วไงเงาหมาป่าคือตรงนี้คือมันไร้ประโยชน์ไปเลยอะเอาไว้แค่รวมอย่างเดียวอะคือตอนนี้ที่มันหาคือเราต้องหาเงาของรีมัสอย่างเดียวอะ คือแบบทุกคนก็น่าจะคิดได้นะว่าจะสุ่มไม่สุ่มอะ คือผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะจริงๆอะ แต่เงามันก็ไม่มาด้วยไงค่ะอาจจะพูดว่าไม่อยากได้แล้วเงาจะมาหน่อย <laughs> ผมบอกเลยแบบโอ้โห คนที่ได้นี่แบบ โอ้โหดูดิเงาอะเงาหมามา3ใบอะ What the fuck yeah คือเงาของรีมัสมันมาได้จากการรวมอย่างเดียวหรือเปล่าวะ แต่ก็อย่างว่านะไอดีผมมันถนัดแบบได้ตัวละครผู้หญิงไง ตัวละครผู้ชายมันก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะอาจต้องฝืนๆแหละแต่แค่นี้ก็เหมือนจะฝืนแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็จะเหมือนจะฝืนแล้วนะ เฮ้ยผมได้เงารีมัสมาว่ะยี่เค เอาละกูว่ากูได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนครับ ผมว่าผมน่าจะปิดอีเวนต์แล้วครับ เป็นไงความมั่นใจนี้แม่งโอ้โห ยัดเค เงารีมัสมาอีกใบไปอย่าให้เสียชื่อไปโอ้โห แล้วจะได้ตอนไหนเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่ต้องรีบนะครับก็เพราะเวลามันแบบเหลือค่อนข้างที่จะเยอะมากนะถ้ารวมแบบรวมเวลาทั้งหมดอะก็คือตอนเนี้ย มันคือมันพุธไงแล้วแม่งพุธหน้าแล้วพุธหน้าไม่รู้ว่าตอนที่มันอัปเดตอะอัปเดตอะไรวะ พุธหน้าเหรอผมจะพูดไงดีวะพุธหน้าตอนที่มันอัปเดตจี้ใหม่เข้ามาคือผมไม่รู้ว่ารีมัสมันจะหายไปหรือเปล่าไงถ้ารีมัสป่าทมินไม่หายไปก็นู่นเนี่ยครับก็เกือบ2อาทิตย์เต็มๆเลยสำหรับอีเวนต์นี้ก็คือแบบ ไม่ต้องรีบเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมก็ได้แล้วตอนเนี้ยเพราะผมได้มาใบหนึ่งแล้วไงเนี่ยมั่นใจปะล่ะ <laughs> โคตรมั่นใจอะ ตามหลักเกณฑ์ของผมส่วนมากนะครับไอดีผมที่ผมเล่นมานะทุกครั้งที่ผมเปิดมาโอ้โหโม้ใหญ่เลยทีนี้ <laughs> คือค่อนข้างที่จะประมาณ 90% นะต้องบอกประมาณค่อนข้างที่ 90% แต่ไม่ 100% นะคือถ้าผมได้ A บวกอย่างเงี้ยมา1ใบแล้ว โอกาสนี้ค่อนข้างที่ผมจะปิดอ่ะมันสูงมากเลยครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว เฮ้ยพอละมั้ง เนี่ยคราวนี้แม่งทีแรกก็ไม่อยากลุ้นหรอกตอนนี้ต้องมานั่งลุ้นเลยเนี่ย พอได้การ์ดมาไง เฮ้ยอย่าให้เสียเพชรเยอะเลย โอ้โหหมาป่าวะตกใจเห็น A บวกมาคิดว่าจะได้เงารีมัสแล้ว โอ้โห ลุ้นลุ้นดิลุ้นใครๆก็ลุ้นลุ้นทั้งนั้นเนี่ยตอนเนี้ยทั้งประเทศไทยอะ ที่เล่นเกมนี้อะโอ้โห ทีแรกแม่งกะจะ 5,000 แล้วไง ไหนๆก็ส่งต่อมาสักขนาดนี้แหละ โอ้โห ไอ้ชาย เอ็งจะเอาข้าหมดเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าการ์ดผมจะเต็มอะทีแรกผมไม่คิดว่าการ์ดผมจะเต็มเลยด้วยซ้ำ โอ้โห อัพก่อนแล้วกันนะดึงเวลาไว้ดึงเวลาไว้ เดี๋ยวคลิปจะไม่มีอะไรทำไงเดี๋ยวมันจะไวเกิน โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการอัพหินรีมัสเลเวล1กับเลเวล2นะครับ ผมจะอัพให้มันเต็มให้มันเป็นเลเวล20แล้วก็จะเอาไปรวมนะครับคือตอนนี้เพชรผมเหลือ600อย่างน้อยผมก็ต้องมีพื้นที่ว่างประมาณ15ช่องหรือมากกว่านั้นนะครับเอาไว้สำหรับ สุ่มนะครับ สุ่มให้พื้นที่มันว่างไงแค่นั้นเอง คือที่ผมสุ่มมาผมยังไม่ได้คิดเลยนะว่ารีมันมันจะเก่งหรือเปล่าอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ไง ผมเห็นมีแต่คนอยากได้ผมก็เลยอยากสุ่มมั่งอ่ะเขาเรียกว่าสุ่มเห่อไง ไม่รู้จะสุ่มทำไมเหมือนกันแต่ก็มันก็มีอยู่หลายเหตุผลนะครับก็ขั้นแรก มีคลิปลง ขั้นที่2ก็มีคลิปลงขั้นที่3ก็มีคลิปลง ส่วนตัวละครนั้นถือว่าได้ประโยชน์แล้วกันถ้าได้ไม่ได้ อัสลันมาไม่เคยได้สักทีอัสลัน โอ้โหถ้าโป้งนี่ถ้าโป้งนี่ถ้าโป้งฟึบได้เงานี่ฮาเลยนะโอ้โห แบบดังเลยนะคลิปอะแบบโอ้โหพันวิวอะบอกเลย เมื่อกี้ ถ้าสุ่มแบบปิดแบบปิดน้อยกว่าเขาอะ แบบคนอิจฉาตาร้อนเต็มมาบอกเลย เลเวล2เองวะ เฮ้ยต้องมองเลเวล2อะไรก็ถูกแล้วนี่วะแม่งเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย ผมขายอันนี้ก่อนดีกว่าวะ แม่งเกะกะตาเหลือเกิน โอเค รวมรอบนี้ผมก็จะไปส่งให้หมดเลยนะ เฮ้ยเงารีมัสก็มาอีกสักใบไม่ได้เลยมันจะได้จบไปเนี่ย โอ้โหมอกันหน้าเนี่ยไม่ค่อยอยากจะรวมหรอกรวมแล้วมันไม่เคยมีอะไรให้มันดีไงไม่รู้จะปรับปรุงซะมั่งเวลารวมแบบจะได้ว้าวๆมั่งว้าวว้าวอ่ะ ปะโถ บอกเลยแค่นี้ก็ได้เสี่ยวแล้วได้เงาใบนึงก็ได้เสี่ยวแล้ว โอ้โห หินพระสุธาเลยตอนเนี้ย โอ้โห ครั้งสุดท้ายครับ เฮ้ยได้แน่เลยเห็นไหมเมื่อกี้มันทำอีเวนต์สำเร็จเป็นไง เชื่อไหมทุกคนเมื่อกี้ผมได้เชื่อปะ เชื่อปะ เชื่อเปล่าเชื่อไม่เชื่อไงเชื่อดิไม่ต้องเชื่อดิ เอ้าไม่เกี่ยวกันครับคิดไปเอง โอ้โธ่ อ๋อมันจะให้แลกเปลี่ยนเงาโอ้โหแล้วมาขึ้นตอนเมื่อกี้โอ้โหคิดว่าได้เงาหมามาแล้ว เนี่ยทำไงอะทีเนี้ย ไหนวะเนี่ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันขึ้นใหม่เดี๋ยวมันขึ้นใหม่ผมไม่ชอบเมื่อกี้จริงๆเลยมันไม่ควรที่จะขึ้นมาแจ้งเตือนตอนเมื่อกี้นะมันขัดฟิลหมดเลยคิดว่าแบบโอ้โหคิดว่าจะแจ็คพอตแตกแล้วไม่ต้องเสียเยอะแล้ว จะต้องมานั่งสุ่มหาอีกทีละนิดทีละนิดทีละน้อยเหรอเนี่ย เนี่ยเงียบปิ๊บอย่างนี้ไม่ลองสักแอ้ หมาแน่นอน ตกลงเอาไงแน่วะเนี่ยอยากได้ไม่อยากได้วะเนี่ย แต่ถ้ามามันก็ดีไง ก็พอเราสุ่มหมดตัวแล้วไง 6,000 นะ มีเท่าไหน <laughs> ก็เอาเท่านั้น นั่นเนี่ยเล่นหลอกเล่นอยู่หลอกเล่นอยู่เล่นตัวอยู่ อันนี้ หลอกเล่นอยู่หลอกเล่นอยู่เล่นตัวอยู่ อันชื่อนี้ มาสักทีเฮ้อ มาไหนโธ่น้องยังเล่นตัวอยู่ไงเราอะยังเล่นตัวอยู่จะหมดแล้วจะหมดแล้วเหลือแค่2แพ็กการ์ดแล้วตอนเนี้ย โอ้โห มันนี่แบบไม่มีอะไรดีเลยนะ โอ้โห จบจริงไม่จริงนังครับก็คิดไว้นะครับ หมดตัวครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ของผมก็ 6,000 เพชรก็ได้เงาหมาป่าไปทั้งหมดก็34ใบแล้วก็ได้เงาถ้านับตรงนี้ก็ประมาณ35ใบนะแล้วก็ได้เงาของรีมัสมา1ใบนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำเพื่อ อะไรมากมายครับก็เอาไปประกอบกับการตัดสินใจของคนที่ยังไม่ได้สุ่มแล้วก็ที่จะคิดจะสุ่มนะก็ สามารถเอาไปดูแล้วก็แบบคลิปทบทวนกันได้นะครับว่าจะหาต่อดีหรือเปล่านะ สำหรับผมก็มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละเพราะมันได้ A บวกมาใบหนึ่งแล้วไงคือเดี๋ยวผมก็เล่นไปเรื่อยก็อาจจะได้ไม่วันไหนก็สักวันนึงแหละ เดี๋ยวก็อาจจะได้เห็นคลิปรีวิวแต่ถ้าไม่เห็นคลิปรีวิวก็แปลว่าไม่ได้ครับก็แค่นั้นเองนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ